สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ นี่ไดโนเสาร์ ควายช้างนี่แล้วก็ช้างรถไฟกระต่ายแล้วก็รถไฟ ไดโนเสาร์ม้า วัว เรามากันครบแก๊งเลยนะครับ เราจะมาเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ช้างตัวนี้นะครับไป โอ้ยเฮ้ยใจเย็น น่ารักมากเลย นี่ก็ dinosaur วิ่งโชว์ elephant elephant buffalo เอา buffalo horse โอ้ cow เอ้ยปิดไฟหน่อย เปิดไหมเนี่ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย